สวัสดีครับวันนี้เข้าสู่ช่องน้องเกมมิ่งกับเด็กแว้นช่อง
<laughs> เฮ้ยหล่น
จักรยานลมอีกแล้ว
ตัดยาหล่นบ่อยนะครับผม
วันนี้เราก็จะไปกับเพื่อนเหมือนเดิมนะ
หาหมานะครับผม
แต่วันนี้
หาหมาหาหมา
ทุกคนไม่เห็นออกซิเจนใช่ไหมไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันกลัวเว้ยมันกลัวหมา คือซอยแบบจะมีหมาแต่วันนี้เราจะมาหาแต่วันนี้เราจะไปซอยไหนแล้วไหม
ฮะ
ซอย6ซอย7ซอย 8ไปเริ่มเลยนะ
ได้
อันนี้เราก็จะจัดทีมมาแล้วไงตอนแรกอะไอออกซิเจนมันก็อยู่ในแผนแล้วแต่มันไปแล้วงั้นเราก็จัดทีมใหม่
โอเค
ไอ้ไงตามพี่มา
ครับผม
งั้นซอยแรกก็ซอย
แล้วผมจะอยู่ข้างหลังนะผมกลัวมากเลย
กลัวหมาซอย8บางทีนะ
ผมไม่
สกาเกโยเลยตอนนั้นอะซอยที่6อ๋อ อุ้ยมีประมาณ
ออกซิเจนนะครับ
อุ้ย ตรงนี้ร้านประมาณหลายหลังเลยนะเนี่ย โอ้โห
เคยมาออกซิเจน
1 2
มีหมามีหมา แถวนี้มีหมา
ทางนี้น่าจะมีหมานะดูแล้วอันนี้ซอย6นะเนี่ย
ไม่ผิดนะมีหมา
ไม่ใช่ก็จำไม่ผิดมันมีหมา เฮ้ยตรงนี้แหละมีหมานั่นไง นี่ก็ไม่มีหมา อันนี้ก็ไม่มีหมาไม่มีบ้าน อันนี้มีนกกับ หมา เมื่อกี้ตรงนี้มันมีหมาครับหมาทั่วเขา โอ้ยตัวใหญ่เทียบเลย ออกไปแล้วสกาเกโยเลยสกาเกโยครับตอนนี้สกาเกโยสกาเกโยหยุด เมื่อกี้สกาเกโยเลยอะ
ปวดขา
เป็นไงวะ ตอนนี้ก็ปวดขากันไปยุ่งอย่างเงี้ย
โอเค
ได้ละปะ
ไปซอยนู้นเลยป่ะ
ซอยไหน ซอยเจ็ดซอยเจ็ด อ่ะซอยเจ็ดเลย เมื่อกี้สกาเกโยครั้งจะสกาเกโยไหม ดูกัน
เอ้ยกินอันนี้ก็ได้นี่หว่า
ไม่ หมาซอย6มีบ้างนะ น่าจะไม่มีหมานะ
รถ
โห ดูดิ ตรงนี้เป็นแต่บ้านไฮโซนะ เว้ยไม่ไฮโซละ มีหมาไม่ไฮโซแล้วครับทุกวันนี้ โอ้โห
จังหวะนี้ต้องขับรถแรง
สองเก้าห้าสอง อันนี้บ้านไอ้บ้านหลังนี้มันไปตลาด โอ้บ้านหลังที่239/50มันมีหมา มาถึงมากที่สุดแล้วนะไปแล้วสกาเกโยต่อครับสกาเกโยต่อ สกาเกโย
เฮ้ยเดี๋ยวไป มันมีคนหนึ่งที่ขาดนะ
นะเดี๋ยวเราจับได้
มันมีคนหนึ่งที่ขาดนะ
นะท่านผู้ชม ดูก่อนนะดูไอ้เจ้าสิ มาคราวนี้อย่าไปอย่าไปอย่าไป อะไรนะ บ้านหลังเนี้ยไม่มีหมา ตอนนี้ อันนี้บ้านร้างอะ ทุกคนก็ผมเข้าไปจากนี้เลย ทุกคนฝากร้อนสกาเกโยด้วยนะครับ สกาเกโย สกาเกโย แหวงเลี้ยวครับ เลี้ยวแบบ ลิมิติกครับ สกาเมื่อกี้หมาสี่ตัว มาแล้วใช่ไหมหมาตรงซี่ซอยสี่อะ มีหมาสองตัว อันนี้หมาแม่เหรอ โว้ย ทุกคน นั่นมันหมานี่วะ โอเคโอเค อันนี้ซอยเก่าที่ผมมา อันนี้ซอยเก่าที่ผมเคยมารีวิวนะ
พูดเหนื่อยแล้วเหรอ
ไอ้ที่แบบ อ้าวแล้วเจ้าออกซิเจนเอาง่วง
นู่นน้อง แจ้งอยู่นู่นน้อง
เหรอ ไม่น่าเลยงั้นเดี๋ยวก่อน อ้าวไอออกซิเจน เมื่อกี้ทุกคนกำลังร้องสกาเกโยกันอยู่เลย สกาเกโยหนีหมา
เอ้ยเราไปหาไม่ถ่ายหมา
จบคลิปที่เท่านี้นะจบการ เอ้าแล้วเจ้ากิกอะ กิกอะเอ้ากิกนี่เหรอ จบคลิปที่เท่านี้นะกับการไปที่ซอย6ซอย7ซอย8
ไปซอยนี้มั่ง
มาแล้วซอย4มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูบ้านเขาที่ซอยสี่
ซอย4มา ซอย4มาแล้ว
ซอยสี่มาต่อ
พี่อย่าชมซอย4ตั้งนานแล้ว จบคลิปเองนะบ๊ายบาย